สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าครับมาส่งท้ายปีเก่านำพ่อวานเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เปิดราคางัวถึกๆครับชุดนี้เป็นงัวลูกแรกครับโสดแห้งครับลูกเป็นลูกพริกแดงเด้อ ไว้สองเดือนสิเข้าสามเดือนครับแม่ สูงร้อย สี่สิบบ่พ่อวาน เกือบร้อยสี่สิบเด้อโคมนี่เปิดไว้เท่าใดพ่อวาน สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสามพันงัวดีเติบครับเป็นตะเลี่ยงแห้งครับสดดีครับงัวลูกแรกครับ ลูกพริกแดงสดๆครับไผนี่เบิ้งครับ ลูกช็อกโกแลตหรือลูกพริกแดงพ่อวาน ลูกช็อกโกแลตเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นลูกพริกแดง บ่าวตึงจำผิดมันคมและโคมครับตัวนี้มาใหม่สดๆครับลูกช็อกโกแลตครับ แม่เพิ่งได้ลูกตัวเดียวสองหมื่นสามพัน ถูกๆครับส่งท้ายปีเก่านำพ่อวานครับพี่น้องครับนี่ จัดแม่ลูกที่เด็ดเลยมือนี้ครับลูกช็อกโกแลตแน่นหนาครับย่นย่น ไว้สองเดือนน้อยๆครับ แม่เพศดำดีครับ คาดว่าอีกบ่โดนคงสีขึ้นครับแม่ครับ นมสีเต่าอยู่เด้อเล็บงามดีครับเล็บงามดี สูงเกือบร้อยสี่สิบ ไปหางัวลูกแรกครับนี่เลยครับแนะนำครับ สีแดงทั้งแม่ทั้งลูกแต่ว่าบ่แดงซ้ำลูกลูกนี่เข้มแห้งครับลูกเข้มแห้ง ลูกช็อกโกแลตนี่เข้มแห้งครับ เช้าสามครับพี่น้องครับไก่ไก่โทรมาเลยครับ มื้อนี้จัดส่งแท้แน่นอนครับโคมนี่ครับ แม่หูหูครับเข้าเปลี่ยนให้ใหม่ครับ จมูกบ่สีกบ่แวงหรอกครับ งัวพอดีเลี้ยงครับซ้ำนี่บ่น้อยบ่ใหญ่ครับอยู่ช่วงกลางๆครับ แต่ว่าลูกนี่เด็ดแห้งครับ ย่นเป็นย่นครับลูก โอ้ยลำโตครับสุดยอดอีหลีครับสองหมื่นสามครับ ลูกแรกเด้อคุณพ่อคุณแม่ครับสดๆครับ สนใจกิ่งกลางหาพ่อว่านได้ครับ มื้อนี้วันที่สามสิบธันวาคมแล้วครับ สามสามสิบเอ็ดแล้วบ่พ่อว่านโอ้คือไหวแท้พี่น้องสามเอ็ดเลยเด้อพี่น้องว่าเป็นสามสิบเด้สามสิบมื้อวานเนาะโอ้ยหลงหลง นี่เบิ่งครับสุดยอดอีหลี สองหมื่นสาม งามๆครับ ว่าดีบ่มีปัญหาหยังครับ พี่ลูกครับถ่ายต้นต้นครับถ่ายต้นต้น เพจดำดำ พร้อมส่งเด้อพี่น้องพร้อมส่งมือนี้ครับ สองหมื่นสาม มือนี้มีมาให้เบิ่งประมาณสามชุดนี่แหละครับ สามชุดนี่คือชุดแรกครับแม่ลูกครับ อ้าวปล่อยเลยเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งชุดต่อไปครับเด็ดอีหลีครับโคมนี่ครับ สองหมื่นสามลูกช็อกโกแลต แม่งัวลูกแรก นี่ บ่ดื้อบ่ซน ฮู้ฮู้ หยุด <laughs> มาเบิ่งชุดที่สองครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวที่สองเด้อลูกลูกเป็นลูกของพริกแดงครับ ถือแห้งครับโคมนี่ครับถือแห้งถือแห้ง ถือแห้งสดแห้งครับ ลูกตัวที่สองครับ ลูกประมาณสองเดือนครับ นี่ครับเบิ้งครับ แม่เขากรอบๆนี่แหละครับ ว่าเป็นเขาตู่นะครับเขาเขากรอบครับนี่ครับ นี่เขากอดดีขนาดเลย ถือๆครับโคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่เพราะว่าโคมนี่
สิบสี่ห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ โอ้ยพอเลี้ยงครับโคมนี่ครับนาเลี้ยงอีหลีครับหมื่นสี่พันห้าร้อย
โอ้หัวหน่อย
ลูกอ้วนดีขนาดเลย อ้วนๆตันๆเลยพุ่นอ่ะหลังแตกพาหญ้า หมื่นสี่ห้าร้อยโอ้ถูกแห้งครับโคมนี่ครับ แม่ลูก หาใช้ได้ครับแม่ลูกหมื่นสี่ห้าร้อย งัวว่ามันงัวจีหลายปันไดได้นี่ครับเนื้อหนังดีสีแดงขนาด สิบสี่ห้าร้อย นี่ เบิ่งครับจมูกแม่เสื้อเขา น้อยนึงครับย่านเข้าให้แล้วไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าเพิ่นให้ลูกดีเด้อแม่นี่ให้ลูกดี สิบสี่ห้าร้อยเท่านั้นนี่คือโคมที่สองของพ่อวานครับ เพศดำดีอยู่ทั้งแม่ทั้งลูกครับงัวดีไม่มีปัญหาครับ สิบสี่ห้าร้อยเอ้านี่คือชุดที่สองผ่านไปครับพี่น้องครับ เอามาเบิ่งชุดต่อไปครับพี่น้องครับตัวนี้ราคาเดียวกันเด้อสาวหน่อยทั้งสองตัวครับ ลดราคาพิเศษครับมือนี้ครับเอาตัวละหมื่นห้าร้อยพ่อครับ หมื่นห้าร้อยนี่แดงๆลูกช็อกโกแลต โอ้งามอีหลีครับตัวนี้ครับหมื่นห้าร้อยครับ อู้หนาดีตันดีครับ สีเข้มขนาดครับตัวนี้หูมันทั้งสองตัวครับ ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับตัวนั้นลูก เค เอฟ หกแปดตัวละหมื่นห้าร้อย แพ็คคู่เลยก็ได้พี่น้องครับไปน้ำกันเลยก็ได้นี่ หูดีมันทั้งสองตัวว่าประมาณ หกเจ็ดเดือนเนาะเพราะว่าเนาะหกเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
สีเข้มถือกันดีแล้วของนี่ครับ ขังใส่กันเลยก็ได้นี่สองตัวนี่สองสาวครับ ว่าหกเจ็ดเดือนครับตัวนี้ก็ลูก เค เอฟ หกแปดครับ ตัวละหมื่นห้าร้อยครับสองตัวราคาเดียวกันเลย
เลี้ยงทุกตัว
พูนโอ้หนาดี ลูก เค เอฟ หกแปดก็หนาดีครับ หูมาตั้งสองตัวครับลูกช็อกโกแลตก็เข้มดีขนาด ตัวนี้ก็หนาดีขนาด
ลดให้แล้วหมื่นห้าร้อยให้แล้ว
หมื่นห้าร้อยเท่านั้นครับจากราคาหมื่น พันห้าร้อยเหลือหมื่นห้าร้อยพ่อครับ แนะนำยกชุดเด้อโคมนี่ครับ ตัวจริงนี่สุดยอดนั่นนะบ่ผิดหวังครับโคมนี่บ่ผิดหวัง หมื่นห้าร้อยเท่านั้น ถือกันดีหูดีครับ ว่าเป็นตะเลี่ยงมันต้องสองตัวครับ หนาหูหูเลย ตัวนี้ก็เข้มขนาดสีครับเข้มขนาด ขนาดไม่ได้ออกแดดได้นี่ครับยังเข้มขนาดนี้เลยเบิ่งครับ เล็บงามมาถึงสองตัวอยู่น้ำรางสวยดีครับ นี่ ส่งถ่ายปีเก่าเด้อครับสามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วครับ พร้อมส่งครับเมื่อนี้พร้อมส่งฝ่าวโทฝ่าวโทนี่ถ่ายใกล้ๆก็ยังหูครับบ่ตื่นบ่ยัง หูขนาด เพศดำมาตั้งสองตัวเบิ้งบั้นท้ายครับ บั้นท้ายต้นๆเลยบั้นท้ายต้นๆเลย สะโพกใหญ่ๆครับ พี่
กดได้บ่
หูแห้งหูแห้ง หมื่นห้าร้อย เอามือนี่มีมาฝาก สามชุดน้ำกันครับพี่น้องครับสามชุดน้ำกันเด้อของว่าเพราะว่านคือเก่าคือเดิมครับ
มื้ออื่นไปส่งตัวนี้
พี่ เมื่อใดสิไปส่งตัวนั้น
มื้ออื่นทีนึง
เมื่ออื่นวันที่หนึ่งเด้อส่งพุ่นละครับบุรีรัมย์เมื่อนี้บ่าวยันเดินทางมาหอดกำลังหอดครับ เมื่อนี้ส่งส่งซุ่มนี่โทรมาครับพร้อมส่งอยู่เมื่อนี้ ใกล้ๆพร้อมส่งเมื่อนี้อยู่ สนใจโทรมาเลย พิกัดบ้านหนองแสงคือเก่าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ โอ้ยสองตัวนี้หูแห้งครับพี่น้องถือกันดีเด้อตัวละหมื่นห้าร้อยนี่ แนะนำเด้อยกชุดเด้อสองตัวนี่ครับไปน้ำกันเลย ถือกันดีครับไปน้ำกันเลยนี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับอยู่ดีไม่แห้งสุขูสุขคนคือเก่าครับ สวัสดีครับผม
แต่แพงเลย